สวัสดีค่ะ จากเพจที่ดินสวย 789 นะคะ วันนี้หนูนาพามาดูที่ดินนะคะ ที่ตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ เป็นที่ดินแนวบ้านสวนเกษตรอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรค่ะ ถนนหน้าแปลงนะคะ เป็นถนนสาธารณะกว้างถึง 8 เมตรค่ะ เนื้อที่ขนาด 1 ไร่นะคะ เสนอขายตารางวาละ 4,000 บาทค่ะ สามารถซื้อสดหรือผ่อนนะคะ ได้ทุกเงื่อนไขค่ะ ลูกค้าวางดาวเพียงแค่ 50,000 บาทนะคะ ผ่อนนานถึง 5 ปีได้เลยค่ะ ขนาดเนื้อที่นะคะก็กำลังดีนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านทำบ้านสวนเล็กๆ ขุดบ่อเลี้ยงปลาก็ได้ค่ะ ท้ายแปลงนะคะ ทางโครงการนะคะ มีการขุดบ่อน้ำไว้แบบนี้ให้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศท้ายแปลงนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อหนูนาเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์โทรนะคะ 098-242-4624 ค่ะ และฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ที่ดินสวย 789 by หนูนาด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ